เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับเราอยู่กันในเกม State of Decay 2 นั่นเองเย้นะฮะก็จากความเดิมตอนที่แล้วนะฮะเราก็ทำการย้ายพื้นที่มายัง สถานที่แห่งนี้หรือคือบ้านใหม่เรานั่นเองนะครับแต่ว่าทรัพยากรเรายังขาดอยู่นะทุกคนซึ่งวันนี้ผมก็จะวิ่งหาคอนเทนต์เพราะผมไม่ได้คิดคอนเทนต์มานะฮะเป็นไงไม่ทำการบ้านด้วย <laughs> นะฮะก็จะมาเล่นสนุกสนุกเฉยๆนี่แหละนะฮะ แล้วตัวนี้ยังไม่มีปืนด้วยนะฮะทรัพยากรกระสุนเราก็หมดนะทุกคน แล้วก็นะก่อนหน้านี้นะฮะผมได้เล่นต่ออีกหน่อยนะครับก็คือ ผมได้ทำการผูกมิตรกับหมู่บ้านนี้เรียบร้อยนะฮะเป็นกลุ่มคนนะฮะเขาเรียกว่าเซอร์นะฮะมี3คนนะฮะตรงนี้ เรียกได้ว่าสมควรแก่การผูกมิตรนะครับเพราะว่าพวกเขานั้น มีปืนขายนะฮะ <laughs> มีปืนขายผมก็เลยโอเคเลิศนะฮะก็เลยผูกมิตรไว้ก่อนเลยนะครับก่อนที่เขาจะเป็นศัตรูกับเรานะฮะโอเค เรามาเริ่มจากการหาทรัพยากรกันเลยซึ่งมันหายังไงนะทุกคนผมลืมแล้วว่ะ ไม่ได้เล่นนานแม่งเอ่ย เดี๋ยว อยู่ไหนฮะช่วงนี้ทำแต่งานนะครับเลยไม่ได้เล่นเกมเลย โอ้โหทรัพยากร อ่ะผมค้นหา
Better put a call out. We need more leads for our scouts.
ผมค้นหากระสุนก่อนละกัน มีไหม
We will handle the situation for you.
เรามีสิ่งที่คุณต้องการอยู่นะไหนล่ะเพื่อน
Okay.
อยู่ที่ใด ตรงนี้เลยเหรอ
Say what you want. Red Talon saved a lot of lives when the government collapsed.
ได้ดิ ผมไม่มีปืนสั้นเลยทุกคนเดี๋ยวนะผมหาอาวุธให้ตัวนี้ก่อนเพราะเขามีแต่ .45อย่างนั้นเหรอเราไม่มีกระสุน.45เลยแต่เรามีตัวนี้แฮะ 5.56 โอเคไม่เป็นไรเพื่อกระสุนครับ ซูมได้แล้วก็เปลี่ยนโหมดเราเปลี่ยนเป็นยิงทีละนัดละกันครับ โอเค let's move on โอ้ยา ตัวนี้มีของทางนี้เหรอ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวดูแมปก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่โอ้โหย อ๋อตรงนี้นี่เองอ๋อ โอ้โอมีพวกตาแดงด้วยครับ ผมว่าเราต้องยิงว่ะ เวลาทำเสียงดังครับแต่ไม่เป็นไรฮะ ไอ้ตายสิ โอเค ไม่มีนะ โอ้โหโคตรวังเวง ถ้าในชีวิตจริงผมไม่มานะเนี่ย <laughs> ไม่มาคนเดียวผมไม่มานะผมกลัว <laughs> สวัสดีครับ เฮ้ย โอ้ยหมอนี่ jump scare เราซะได้นะ อันนี้แหละ อันนี้แหละ
That should do it.
<laughs> ไม่ใช่อีกเหรอ claim outpost ยังไม่เคลม นี่คืออะไรอ่ะ ไม่เอาอ่ะยังไม่เคลม มีที่อื่นอีกไหมอ่ะ เฮ้ย นี่ไง ยังฟาร์มไม่หมดเลยครับ โอ้ เฮ้ย พวกนี้ตาแดงปะไม่ตาแดงนี่นา ตาไม่แดง เพราะผมอยาก stealth kill พวกเขาครับ เดี๋ยวเราสักครู่
Nobody here but us.
อุ้ยไม่มีใครอยู่เลย
Must be my birthday. Work's done here.
เอ้ยได้ แล้ว
Coming home now.
มี home now เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ นั่น
Well, now they know I'm here.
แม่งเอ้ย ไหนๆก็ทำเสียงดังละ รีบเลยแล้วกัน รีบเลยแล้วกัน รีบเลยแล้วกัน
Nice.
What อ้า มาแล้ว ขอโทษขอโทษขอโทษ วิ่งวน วิ่งวน วิ่งวิ่ง หลบหลบหลบ โอ้ย ไม่อะ
I got nothing left.
ไม่ ปาด ปาด
Gotta finish that one.
เฮ้ย แรงหมด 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 เดี๋ยวนะ เหมือนเราจะ เอ้ย กดใส่ยังไงอะ เอา suppressor เหรอ ซับปะ อ่ะดิ สุดยอด เลิศแล้ว เอาละครับทุกคน ระหว่างทางกลับบ้านเราก็มี เพื่อนบ้านเราต้องการให้ช่วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูสักนิดนึง
Okay.
Hello guys เพราะว่าเราอยู่ใกล้ๆเพื่อนบ้านพอดี แต่เราแวะมาดูสักหน่อยว่าเขามีอะไรให้เราช่วยนะฮะ Hi เอ้า แกปิดประตูใส่ฉัน <laughs> หมอนี่ Call Tower เหรอ Not State Call
That's good to hear.
ให้ไปเช็คเหรอครับ ให้ไปเช็คเสา สัญญาณเหรอ
Watch yourself, okay? We can't afford any injuries.
ได้เลย อ๋อไอ้ substation เรานี่หว่า เนี่ยครับ มีเซอร์อยู่คนหนึ่งครับ ว่าไง bro
Hi.
Hey guys
Hasta la vista. Are you in here?
มารับนะฮะ เหมือนเพื่อนเรา
Thanks for tracking me down.
อ๋อ ผมเข้าใจภารกิจละ เหมือนเพื่อนเขากลับช้าครับ ก็เลยจะ
After you.
ก็เลยว่าจะมาให้แบบ ให้รับกลับหน่อยอะไรประมาณนี้ โอเค กลับบ้านกันเถอะ เอาเป็นไรสะดุดล้มเหรอ
Back home, safe and sound.
Wow.
อ่ะ
Thank you.
Yeah,
ว้าว ขอบคุณ นะ
no problem. You're always welcome around here, my friend.
โอเคไม่มีปัญหานะ เนี่ยฮ่ายินดีต้อนรับเสมอนะ ไม่เป็นไรครับ ด้วยความยินดีนะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะแวะมาใหม่
Hi.
ว่าแต่มีอะไรขายบ้าง ตอนนี้เรา recruit นะฮะ
Take it easy.
ดูแลตัว เองด้วยนะ
Good to see you.
Let's make a deal.
Okay.
นี่นะครับ ก็คือเขามีของขายค่อนข้างเยอะเลย ผมเลย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผูกมิตรไว้ก่อนนะ <laughs> โอเค ถึงสักที Home sweet home ว่ะ จอดรถดีๆหน่อยละกัน โอเค
I'm heading out.
ผมกลับมาแล้วครับ ได้ของมาเยอะเลย
Well, here you go. Another delivery.
นี่ไงโคตรเลิศ โอเค ว้าว ทรัพยากรเราเลิศมากนะ ตอนนี้ เหมือนจะมีขึ้น ให้เราไปหาพวกนี้หรอ ตรงนี้ก็มีภารกิจเดียวกันปะ โอเค เพื่อนน่าจะมีกระสุนมากพอที่จะกันบ้านครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจดีกว่า วิ่งหาคอนเทนต์โว้ย เพราะว่ากระสุนเราน่าจะพอครับ ไม่น่าจะเป็นไร
If I take out the nearest plague heart, this should clear up.
โอ้โหยโอ้โหโหโหลดชัก Hello? Anybody home? โอ้ Hey guys.
Oh, thank goodness. I'm glad you came to help.
ว่าไงต่อ Travel ได้เลย เอ้ยดูแลตัวเองด้วยนะ
That's one sick Z over there.
แย่แล้วครับตัวละครเราง่วงนอน อ๋อเราถึงแล้ว เอ้า เข้าผิดฝั่ง
You gotta claim that spot as an outpost, whatever it takes.
โอ้โอ เราไม่มีระเบิดครับ เพราะฉะนั้นเราจะเมินตรงนั้นไป โอเคเราจะอยู่เงียบๆแล้วกัน หายานะครับหายา ให้เพื่อนเรา ไหนอะ ทำไมไม่มี เราหายตู้ซะด้วย ดิ
Could be worse.
เก็บมาก่อนครับ ตรงนี้แล้วล่ะ
I'm one lucky son of a gun.
โอ้โหสุดจริงๆ เอาซะสุดเลย โอเค เราได้ยาแล้วครับ เรารีบกลับกันดีกว่า โอ้ยเจ้าพวกนี้เยอะชะมัดเลยเต็มข้างหลังเราเลยทุกคน นั่นไงมันเห็นเราแล้วไปก่อนนะ วู้ฮู้เจอกัน เดี๋ยวไหนวะใช่ตรงนี้เปล่าวะ ไม่รู้อ่ะไม่น่าใช่วะไปก่อนไปก่อน ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วครับทุกคน เฮ้ยมีซอมบี้อยู่ ว้าว
Hey, we've been robbed! Stop that thief!
เวละ
Crap like that makes me want to go out and kill something.
ถึงแล้วครับ
You been well? Thank you. I don't know what I would have done without you. Oh, hey there.
ไม่รู้จะทำยัง ไง
Want to come in?
ถ้าไม่มีคุณนะ ทำใจครับ ทำใจครับเสียงอะไรอ่ะ เอ้า ผมว่าผมต้องทำลายตรงนี้ว่ะ เอาละก่อนอื่นเลยครับ เราต้องกลับบ้านไปเตรียมของก่อนและเปลี่ยนตัวละครก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยว เอาของเข้าบ้านก่อนครับ และเปลี่ยนตัวก่อน เพราะว่าตัวนี้ง่วงนะ โอเค let's move 5 นาทีจะไปถึงทันหรือเปล่านะ ลุ้นเว้ย
Hey, listeners, Twain here. We placed a lot of hope in our government, didn't we? As if we all forgot that the powers that be, they only look after the powers that be.
ว้าว
That's why the network says power to the people. And as always, keep the faith out there.
พอดีฉันทำเสียงดังน่ะ โทษทีนะ จะได้มา
I'm with the network, visiting from Trumbull Valley. Anything you need?
อันนี้คืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่ภารกิจเหรอ
So, you ready to start dealing?
Sure, why not?
เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ See what Alexis Carter Alexis Carter อ๋อ มาดูข้อเสนอเหรอ แค่นี้เองเหรอ
I'm with the network, visiting from Trumbull Valley. Anything you need?
ไม่มีอะไรที่ผมต้องการเลยดิ ก็คือมันไม่ใช่ภารกิจหรอ มันเป็นแค่ trader ตามทางอย่างเงี้ยเหรอ ใช่เหรอ แต่ว่าวะ ผมจะกระทืบแก๊งนี้ เฮ้ย bro มานี่ โอเค reloading ว้าว นี่ไง นี่ไง ตายไหม ทุกคน ผมว่าผม แวะ claim outpost เลยดีกว่า
Okay.
ก็คือเคมตรงนี้ เพราะว่าผมจำได้ว่าดาวเราเมื่อกี้ถึงพันแล้วนะ แสดงว่าตรงนี้เราเคมได้ ยาฮู ใช้สอง โอเค เอ้า ลืมปิดไฟ ที่ผมกลับมาที่นี่นั้นน่ะ คือผมจะมาทำระเบิดครับ <laughs> นั่นก็คือ อ้าวเรามีอยู่แล้วนี่นา ทำเพิ่มว่ะทำเพิ่มอีกสักหน่อยปะล่ะ จะดูก่อนนะ ทำเพิ่มอีกสักหน่อย ทำเพิ่ม นี่ไง ได้แล้วไปบอม มันอยู่ในตัวเราเลยปะ เอ้ามาดิ เอาละ ผมจะไปถล่ม จุดนี้ก่อนครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันใกล้บ้านเราที่สุด จุดต่อไปก็คือจุดนี้ เดี๋ยวผมถล่มจุดนี้ก่อน เป็นอันดับแรก เสียงใครวะ เสียงสไนเหรอเมื่อกี้ เสียงดูดังมากเลยอะ
If I take out the nearest plague heart, this should clear up.
ว้าว เอาล่ะทุกคน โอ้ย
If it ain't the heat, it's the humidity.
อยู่ซ้ายเราตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่ง เออ เออ อ๊บ โอ้ยหมอนี่ กว่าจะ โอเคครับแผนเดิม ไปบอมที่รัก ไปโอ้โห
Fire in the hole!
3
One more of that, do you?
เออ เออ
Sorry, are you hurting? Well, have some more.
เออ เออ ตายไหม เรียบร้อยว่ะ Take it easy เฮ้ยเดี๋ยวมันยังมีควันอยู่ครับ โอเค ผมจำได้รอบที่แล้วผมเข้าไปแล้วโดนควันตุย เกือบตุย มีเท่านี้เหรอ
That's a lot of shit.
โอเค โอ้ชิ้นตัวอย่างเยอะมาก
Whoa.
ฮะเสียงอะไร โอ้ยกดผิด โอเค มีฝูงซอมบี้อยู่ใกล้ๆเราครับ
On my anti-prepper plan, there's a string of numbers next to
เฮ้ย New Mission
BOV. The numbers look like GPS coordinates.
อันนี้เรามาซ่อมคันนี้ดีกว่าครับ
Okay.
โอเค
I really feel like I found my people here.
We're good. Thanks.
โอเคโอ้ เฮ้ย ยิงอีกแล้ว อัปเกรด car เหรอ Heavy Vehicle Upgrade Kit เราจะทำยังไงล่ะทีนี้ เมื่อกี้เราใช้ pipe bomb ไป 8 อันพอดี
You keeping busy?
Yep เราใช้ pipe bomb ไป 8 อันพอดีอย่างนั้นล่ะ 1 2 และ 3 ผมได้เวลาอีกอันหนึ่งแล้ววะ ผมกดผิด นั่นก็คือจุดนี้นั่นเอง ป่ะทุกคน นี่แหละ อีกสักจุดครับผม น่าจะไหวนะตัวเนี้ย ว้าว sorry มันคือหลังนี้สินะ เราต้องรีบทำให้ไวครับ โอเค ไม่มีนะ ต้องรีบทำให้ไว ต้องรีบทำให้ไว 1 2 3 4 5 6โอ้ย <laughs> เวยเลย โดนระเบิดตัวเอง โดนเชื้อด้วย แม่งเอ่ย หัวขมำเลยผมเมื่อกี้ โอ เค เรียบ
New place to put it.
ไม่นะ อ๋อ เรามีรถนี่ว่ะเอาไปเก็บของก่อน โอเค เรียบร้อย กลับดีกว่า วู้ฮู้ โทษที ว้าวว้าว เติมน้ำมันก่อน พวกนี้ก็ยิงไม่หยุดเลย โอเคครับทุกคนก็สำหรับ part นี้ผมพักเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะ ก็ทำไปหลายคอนเทนต์เลยนะฮะ เหนื่อยมากครับผมอัดนานมากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าจะตัดได้เหลือสักกี่นาทีนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ โอ้ย เรายิงอะไรนักหนานะโว้ย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าครับ See you again next time ครับ บ๊ายบาย